สวัสดีค่ะ น้องชีวากับแม่นินกำลังจะ ตัดผมให้น้องชีวานะคะ ทรงอะไรเนี่ย ตัดทรงอะไร
เลยตัดตรงเลย
ตัดทรงอะไรคะ
ตรงหมวกกันน็อกหรือเปล่า เธอจะทรงอะไร
บอกท่านผู้ชมสิ น้องชีวาจะตัดทรงอะไรคะเนี่ย
เธอจะตัดตรงอะไร
<laughs> หลับตาเลย
ตัดตาแล้วกัน
แม่นินจะตัดทรงอะไรครับ
ตรงหัวเห็ดค่ะ
ทรงหัวเห็ดนะครับ <laughs> น้องชีวายิ้มหลับตา <laughs> แม่นินก็ ปิดเทอมนะครับ น้องชีวาก็ปิดเทอมนะครับ ปิดเทอมเล็ก ก็มีเวลาทำกิจกรรม หลายๆอย่างร่วมกันนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปไหนเนาะ น้องชีวาก็ มีไข้ มีน้ำมูกนิดหน่อยนะครับ วันนี้ วันอะไรเนี่ย วันนี้วันอังคารใช่ไหม วันนี้วันอังคาร
วันนี้วันหยุด
วันนี้วันหยุดวันปิดเทอม แม่นินก็ได้ทำการ
เพราะว่าวันอาทิตย์วันหยุด
มา
ตัดผมให้น้องชีวาเลย
อันนี้อะไร อันนี้ก่อน
นิ่งๆสิลูก นิ่งๆค่ะ ระวังกรรไกรนะคะ นิ่งๆ มีไอด้วย
เอาสั้นไหมคะวะ
วัน
เอาสั้นเลยเหรอ
แบบไหนเนาะทรงหัวเห็ดแม่นินบอก แม่นินบอกทรงหัวเห็ด
ทรงหัวเห็ดหรือว่าทรงหมวกกันน็อก
แม่บอกว่าตรงไหน
เอาหัวเห็ด
ทรงหัวเห็ด <laughs> มันจะสวยไหมคะ
ไปข้างหน้านะแม่ไม่เอาข้างหลังไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
แม่
ไม่เป็นไรค่ะ
ตีออก
ไม่เป็นไร
สั้นไหม เอาสั้นไหม เอาไงนะนิดนึง
ร้านแม่นินซาลอนก็ อยู่ที่หน้าร้านเราเลยนะคะ <laughs> ตัดที่หน้าร้านเลย ส่วนมากแม่นินก็จะเป็นคนตัดผมน้องชีวาเองนะคะ
โอ้โหทรงอะไรเนาะดีเนาะ
บางครั้งก็
เอาไว้
บางครั้งก็ไปที่ร้านใช่ไหมลูกชีวา บางครั้งก็ไปตัดที่ร้านเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าวันหยุดแม่นินมีเวลาว่างแม่นินก็จะตัดให้น้องชีวาเองนะครับ
แต่ที่บ้านเลย
ไหนให้แม่ดูก่อนหันตรงๆก่อน ไหนมันหัวเห็ดหรือเปล่าหรือว่ามันทรง หมวกกันน็อกหรือว่าทรงกระโปรงเนาะ รู้สึกกระโปรงไหม
มันจะเป็นทรงอะไรกันแน่
ฮะ
ไม่รู้กระโปรงเลย
ก็เอาทรงกระโปรงไหมอะ
ไม่รู้กระโปรงอะไร
ไม่ตัดแต่ข้างหน้านะข้างหลังแม่ไม่ตัดนะไหนให้แม่ดู เป็นยังไงบ้างเธอ พอยัง ฮะ
อีกหน่อยนึงบ่เอาอีกไหม
เอาอีกเอาสั้นเหรอไหนให้แม่ดูก่อนให้มันหันหน้าหาคุณแม่หน่อยค่ะ
เอาอีก หันหน้าหาคุณแม่
นี่คุณแม่อยู่ทางนี้ น่ารักอยู่นะ พอก่อนไหม พอหรือยัง
ระวังกรรไกรเนี่ย
ระวัง
นิ่งๆนะลูกนะ พ่อก็เสียวกรรไกรเหมือนกัน <laughs> แม่ก็เสียวนะเพราะว่าเด็กๆนี่ต้องระวังเลยนะเพราะว่ากรรไกรเนี่ยต้องเอา เวลาตัดเสร็จต้องเอาออกห่างๆลูกนะครับ เด็กๆมันอยู่ไม่นิ่งนะไม่รู้จะหันซ้ายหันขวา
กรรไกรตัดผมคุณแม่ไม่ถนัดนะคะก็เลยใช้กรรไกรอันนี้
ระวัง กรรไกรตัดผมบางทีมันไม่คมเนาะ ก็เลย ต้องใช้กรรไกร
บางทีมันคม
อันนี้มันคมมันตัดเข้าง่ายนะครับ
ตัดหน้าเนาะ
อุปกรณ์คุณแม่ก็มีพอมีอยู่นะครับ แต่บางอุปกรณ์มันตัดไม่เข้า
พอหรือยัง
โอเค
ท่านผู้ชมดูสวยหรือยังคะ
ไหนลองให้ท่านผู้ชมดูสิ
สวยหรือยังคะโอ้ยเปื้อนหมดเลยจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ
อ่ะเอาผ้าเช็ดหน่อยเอาผ้าเช็ดหน่อยแม่เอาผ้าเช็ดหน่อยเดี๋ยวจะให้ปิด ผ้าเช็ดอ่ะ ผ้าเช็ดลูก เอานะ
ไปออกไปได้เลยพ่อพอแล้ว
เอานะ เอาเช็ดผ้าออกเอานั่งนิ่งๆเอาให้ท่านผู้ชมดู
สวยยังคะ
สวยยังคะ อายด้วย อ่ะนิ่งๆนิ่งๆดูนิ่งๆพ่อจะ
ปิดปากด้วย
ดูทรงผม มันหัวเห็ดหรือมันอะไรเนี่ย
ฮะ
สวยอ่ะ
สวยยังคะ
หัวเหค่ะ
โอ้สวยแล้วค่ะ
<laughs> หัวเห็ดค่ะ
ตัดง่ายๆนะคะบ๊ายบายด้วยลูก
อยู่ว่า
บ๊ายบายท่านผู้ชมด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะด้วย
บ้านของกู สวัสดีค่ะ ถ้าคลิปหน้านะคะอย่าลืมทักทายด้วยกันนะคะบ๊ายบาย